ภาษาไทยบายครูปั๊ม เรื่องสระเสียงสั้น ตอนที่1
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูปั๊มอีกเช่นเคยนะครับในวิชาภาษาไทยวันนี้ครูปั๊มจะมาสอนเด็กๆเรื่องสระเสียงสั้นนะครับเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับในช่วงที่ปิดเทอมสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆออกจากบ้านนะครับก็ใส่หน้ากากอนามัยหรือแมสสัก2ชิ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วเปิดเทอมเราจะมาเจอกันนะครับเด็กๆสำหรับวันนี้ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับเด็กๆได้มีการบ้านในเรื่องของ สำนวนถูกต้องไหมครับทีนี้เด็กๆเตรียมหนังสือแบบเรียนวิชาภาษาไทยมาแล้วถูกต้องไหมครับถ้าเตรียมมาแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าการบ้านครับวันนี้ครูปั๊มจะมาเฉลยการบ้านหน้าที่7นะครับหน้าที่7ที่เราค้างกันไว้เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ หน้าที่7คือหน้านี้นะครับให้เด็กๆไปทำข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5และข้อ6เองเพราะว่าข้อ1ครูปั๊ม ทำเป็นตัวอย่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันเลยเด็กแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเด็กๆจะต้องชี้ตามนะครับนิ้วชี้ตามบรรทัดที่ครูปั๊มอ่านแล้วก็ปากขยับตามครูปั๊มอ่านไปพร้อมกันนะครับนิ้วชี้ปากอ่านแล้วเราจะได้ความรู้ครับเด็กๆทีนี้เรามาดูกันในส่วนที่เป็นข้อที่1นะครับเฉลยอีกหนึ่งรอบนะครับข้อที่1อ่านพร้อมครูปั๊มเลยครับเด็กๆ เขาพูดเหมือนรู้ไปหมดแต่รู้ไม่ลึกซึ้งสักเรื่อง เขาจุดจุดจุดเขาอะไรครับตรงกับสำนวนไทยที่ว่า เขารู้อย่างเป็ดนะครับเขารู้อย่างเป็ด ใครถูกต้องติ๊กถูกไปเลยนะครับข้อที่2นะครับอ่านพร้อมครูปั๊มนะครับเด็กๆยายสอนว่าแม้วิชาความรู้จะเป็นสิ่งสำคัญแต่การรักษาตัวให้รอดพ้นจากอันตรายนั้นสำคัญที่สุดเหมือนสำนวนสุภาษิตที่ว่า ติ๊กตอกติ๊กตอก รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ มีใครถูกไหมครับเขียนลายมือสวยๆนะครับเด็กๆมีใครถูกไหมครับถ้าถูกติ๊กถูกลงไปเลยนะครับ มาที่ข้อ3ชี้ไปที่ข้อ3นะครับเด็กๆอ่านพร้อมครูปั๊มเลยนะครับ ข้อที่3นะครับ อย่าดูถูกการเรียนความรู้เล็กๆน้อยๆเหมือนสำนวนสุภาษิตที่ว่าติ๊กตอกติ๊กตอกเราเรียนไปแล้ว รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับข้อ3ตอบว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามใครถูกติ๊กถูกลงไปเลยนะครับเด็กๆต่อไปข้อที่4ครับอ่านพร้อมครูปั๊มนะครับ ข้อที่4เขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างขอไปที เป็นการ ขายผ้าเอาหน้ารอดนะครับขายผ้าเอาหน้ารอด ถ้าใครถูกติ๊กถูกลงไปเลยนะครับข้อที่5นะครับเด็กๆเมื่อเขาพ้นจากตำแหน่งไป แล้ว ก็มีคนขุดคุ้ยความผิดของเขา ขึ้นมาแสดงต่อสาธารณชนเหมือนสำนวนที่ว่า น้ำลดตอผุดนะครับ น้ำลดตอผุด ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย อ่านพร้อมครูปั๊มนะครับ ผู้หญิงคนนี้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเด็กๆจำภาพที่ครูปั๊มเอามาให้ทายได้ไหมตรงกับสำนวนที่ว่า แม่กระเชอก้นรั่วเด็กๆเห็นกระเชอไหมครับเป็นภาชนะคล้ายกระจาดแต่ว่ามีทรงสูงนะครับและก็ก้นสอบก็คือก้นแบบเล็กกว่าปากนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆครับ ทั้ง6ข้อใครได้6ข้อเต็มปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับแล้วก็ ครูปั๊มคิดว่าเด็กๆน่าจะได้เต็มกันทุกคนเลยนะครับถ้าผิดไม่เป็นไรเราแก้ไขได้นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาดูคลิปได้อีกถ้าสมมติว่า มันตอบว่าอะไรนะครับ ทีนี้ นอกจากที่เฉลยการบ้านแล้วนะครับเด็กๆวันนี้ครูปั๊มครับจะมาสอนเด็กๆเรื่องสระเสียงสั้น ในเรื่องของสระเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2เสียงด้วยกันก็คือสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวนะครับ นะ นี่นะครับตัวอย่างสระ เรามาดูกันนะครับ คำว่าสระนะครับสระนะ สระของเรานะครับมีทั้งหมด21รูปด้วยกันนะครับ21รูป32เสียงด้วยกันนะครับ32เสียง ก็คือ มีสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวนะครับสระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะครับเด็กๆจำดีๆนะครับสระเรามี21รูปมีทั้งหมด32เสียงแบ่งเป็นสระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะครับเดี๋ยวจะมีสระ เดี่ยวสระประสมเพิ่มเข้ามาแต่ว่าในคลิปนี้จะเรียนเรื่องสระเสียงสั้นก่อนนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับคำว่าสระเสียงสั้นสระเสียงสั้นคืออะไรนะครับมีทั้งหมด18เสียงมีทั้งหมด18เสียงนะครับเด็กๆจำกันให้ดีนะครับสระเสียงสั้นมีทั้งหมด18เสียงรวมเรียกว่ารัสสระ รัสสระนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆครับ18เสียงสระเสียงสั้นมีชื่อทางการว่ารัสสระนะครับจำดีๆ นะครับเดี๋ยวต่อเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงสระพร้อมกับครูปั๊มนะครับเด็กๆ สระเสียงสั้นคือสระที่ออกเสียงสั้นๆลากยาวไม่ได้นะครับถ้าเกิดสระที่ ลากเสียงยาวได้เรียกว่าสระเสียงยาวแต่ว่าถ้าสระที่ออกเสียงแบบสั้นแบบสระอะ อะแบบเนี้ยลากเสียงไม่ได้อันเนี้ยเรียกว่าสระเสียงสั้นอะ อิอย่างเงี้ยอะอิซึ่งลากยาวไม่ได้ถ้าลากยาวได้ก็จะเป็นอา แบบเนี้ยลากยาวได้นี่เรียกว่าสระเสียงยาวแต่ถ้าสระเสียงสั้นก็คืออะคือจบอิคือจบแบบนี้นะครับเด็กๆทีนี้เรามาฝึกออกเสียงกันดีกว่าครับเด็กๆสระอันแรกสระแรกเลยคือสระอะ สระอะ นะครับ สระอะ ตัวอย่างเช่นจะ นะ จะนะเห็นไหมครับจะออกเสียง สั้นๆต่อไปนะครับ สระ สระอิ สระอิ พร้อมไหมครับสระอิ ติ ปิ นี่นะครับตัวอย่างคำนะครับเด็กๆต่อไปสระ อึออกเสียงพร้อมครูปั๊มนะครับสระอึ นะครับ เก่งมากเลย คำว่าจึ ตัวอย่างนะครับถึแบบนี้นะครับเห็นปะว่าสระเสียงสั้นจะออกเสียงสั้นลากยาวไม่ได้นะครับ ต่อไปสระอุ สระอุ คำว่าจุ คำว่านุ ต่อไป สระเอะ สระเอะ พร้อมครูปั๊มอีกหนึ่งรอบนะครับ สระเอะ สระเอะ เช่นเตะ เกะ แบบนี้นะครับ ต่อไป สระแอะ สระแอะ ออกเสียงแบบนี้นะครับสระแอะ เยี่ยมมากครับเด็กๆเช่นแกะ แพะ แบบนี้นะครับ ตัวต่อไป สระ อุ สระโอพร้อมครูปั๊มอีกหนึ่งรอบนะครับเด็กๆสระโอ สระโอ เยี่ยมมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยถูกต้องครับ เช่นชน มด ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเวลาเอามาใส่คำแล้วสระโอหายไปซ่อนรูปนะครับ ออกเสียงตามครูปั๊มก่อนนะครับก่อนจะไปสระตัวต่อไปสระโอ สระโอโอเคครับเด็กๆ คำต่อไปสระอัว สระอัว เช่นอัว ลัว นะครับสระจะออกเสียงสั้นๆแบบนี้นะครับ สระออก สระออก สระออกออกเสียงตามครูปั๊มอีกหนึ่งรอบสระออกเก่งมากครับ นี่ตัวอย่างคำเกาะ เจาะ นะครับเกาะเจาะตัวอย่างคำนะครับเด็กๆต่อนะครับ สระเอะ สระเอะ เช่น อันนี้ สระเอะนะครับ ต่อไป สระเอีย สระเอีย เสีย เพีย นะครับสระเอีย สระเอือ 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 นี่ตัวอย่างคำนะครับเด็กๆ ต่อไปสระอำ สระอำ เช่นนำ มีตัวอย่างคำนะครับ คำเห็นไหมครับ สระอำคือสระเสียงสั้นนะครับเด็กๆต่อไปนะครับ สระไอไม้มาลัยสระไอไม้มาลัย ไม่ไอแบบนี้นะครับต่อไป สระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วน ใจแบบนี้นะครับ ใดแบบนี้นะครับเด็กๆคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว สระเอา สระเอาเช่นเดา เราแบบนี้นะครับ รึ รึ ตัวรึตัวนี้นะครับเป็นสระนะครับไม่ใช่พยัญชนะรึ เช่นฤดี แล้วก็ลึ ลึตัวนี้ลิ้นไม่กระดกลิ้นไม่กระดกลิ้นนะครับลึนะครับ นะลึตัวนี้นะครับปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วครับเด็กๆตัวนี้ตัวลึตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับใช้แต่ตัวรึแบบนี้นะครับตัวลึแบบนี้ไม่ใช้นะครับออกเสียงต่างกันนะครับรึใช้อยู่ลึไม่ใช้แล้วนะครับ ไม่ใช้แล้วนะครับ
ความน่าสนใจไม่หมด ไปดูตอนที่2กันต่อเลย